คุณเคยคิดไหมว่าปัจจุบันเงิน 300 บาททำอะไรได้บ้าง อาจทานอาหารได้มื้อเดียว หรือซื้อกาแฟเพียงสองแก้ว หรือจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแค่ไม่กี่วัน แต่ถ้าเราบอกว่า 300 บาทนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณบนโลกดิจิทัลได้ล่ะ โรงเรียน PAY4YOU ขอเสนอคอร์สเรียน AI เพื่อสร้างอาชีพในโลกดิจิทัลในราคาเพียง 300 บาทเท่านั้น คอร์สเรียนที่มุ่งเน้นทักษะ AI ที่กำลังเป็นที่ต้องการ เปิดโอกาสให้คุณเตรียมตัวสู่อนาคตที่มั่นคง จบหลักสูตร คุณยังได้ระบบสร้างรายได้ที่โปร่งใสปลอดภัย พร้อมเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ตรวจสอบได้จริงโดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ทุกการทำธุรกรรมตรวจสอบได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝง เริ่มต้นอาชีพบนโลกดิจิทัลได้ทันที เปลี่ยน 300 บาทให้เป็นโอกาสทางอาชีพที่มั่นคง เริ่มต้นได้ที่นี่กับโรงเรียน PAY4YOU อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ สมัครเรียนวันนี้เพื่อก้าวแรกสู่โลกดิจิทัล